สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Hin Channel นะครับเนาะ กะสิพามาเบิ่งแหนแดงธรรมชาตินะครับ ที่ปล่อยไว้นะครับเนาะ กะแหนแดงกะคือว่าปล่อยไว้กะธรรมชาติมันกะหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็คือแหนแดงธรรมชาตินะครับเนาะ ผมเอามาปล่อยไว้นะครับเนาะ นี่ ปล่อยไว้ในน้ำแบบ คือว่าหลายแฮงนะครับเนาะ วันนี้ก็สิมาตักเอาไปให้ สิมาตักแหนแดงเอาไปเป็นอาหารสำหรับอาหารหอยนะครับเนาะ หลายครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ แหนแดงธรรมชาตินะครับ อันนี้คือเอามาปล่อยไว้นะครับ เบิ่งครับ นี่นะครับ แหนแดงธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ แหนแดงที่เราปล่อยไว้นะครับนะ เต็มเลยครับพี่น้อง ถ้าเอาไปให้พวกหอยเขากินนะครับเนาะ แหนแดงซุมนี้เขาเป็นอาหารชั้นดีนะครับ มีโปรตีนสูงครับ เฮ็ดให้หอยอะโตไวเนาะครับเนาะ กะคันเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ กะแหนแดงจังซี่นะครับเนาะ คันผู้ใดมีทุ่งนานะครับ ผมแนะนำให้ปล่อยในทุ่งนาเนาะ เพราะว่าจุลินทรีย์ในดินน่ะ มันหลายนะครับ จุลินทรีย์ในดินมันหลาย แล้วมันสิเฮ็ดให้เขาโตไวและแพร่ขยายไว อย่างผมมาปล่อยแล้วครับ เบิ่งโลดครับ หลายบ่ครับ แหนแดงหลายแฮงเนาะครับเนาะ ผมก็แนะนำให้เอามาปล่อยเนาะครับ ปล่อยนี่คือบ่ต้องย้านเนาะครับ ว่าเขาสิเบิดเนาะครับเนาะ คันเขามีดินมีน้ำ คือว่าในจุลินทรีย์ของดินเนี่ย มันมีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮามาปล่อยแล้วมันก็สิแพร่ แพร่แล้วคันเฮาอยากได้เฮาก็มาตักเอานะครับ ไปย้านนะครับ ว่ามันสิเบิด เพราะว่าแหนซุมนี้นี่แพร่เร็วเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งโลดพี่น้อง แต่ใหญ่ๆ เนาะครับ แหนแดง เป็นอาหารพวกปลากินพืชเนาะครับ พวกปลานิล พวกหอยเชอรี่ พวกหอยโข่งไต่เนาะครับเนาะ เบิ่งเนี่ยครับพุ้น หลายอะพี่น้อง ฟ้ามัวดินเนาะ กะคันผู้ใดสิเลี้ยงแหนแดงในอ่างนะครับเนาะ เพาะแหนแดงในอ่างกะให้มีดินนะครับ มีดินแล้วก็เอาขี้งัวใส่เนาะครับ ขี้งัวใส่ เขาสิแพร่เร็วนะครับ กะถ้าเลี้ยงกะ มันกะบ่ใช่ปัญหานะครับเนาะ กะคันเลี้ยงกะบ่ใช่ปัญหาเนาะครับ คันผู้ใดสิเลี้ยงแหนแดงกะ ผมกะแนะนำว่า ให้มีดินเนาะครับเนาะ คันเฮามีดินคือ เนี่ย มันสิงามเนาะครับ เบิ่ง แหนแดง กะให้มีดินแล้วกะมีขี้งัว แล้วกะอย่าสาเอาไว้ฮ่มนะครับ ให้เอาไว้อยู่ที่โล่งแจ้งเนาะครับเนาะ อยู่ที่โล่งแจ้งนี่คือเขาสิงามเนาะครับเนาะ กะเป็นอาหารสำหรับหอยเชอรี่อะ คือแบบถ้าเฮาเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ ให้กินพวกแหนแดง เลี้ยงแบบให้หัวอาหารเนาะ เฮาก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ เพราะว่าต้นทุนมันสูง ก็แนะนำให้เลี้ยงแบบให้แหนแดงเลี้ยงดีกว่า ก็ปะปนกับหัวอาหารแหน่อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ คันสำหรับผู้ใดสิเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ เบิ่งครับ โอ้ย คัก หนาตึบครับ แหนแดงเนาะ ก็นี่แหละครับ ก็คือแหนแดงนะครับเนาะ ที่ผมจะเอาไปให้หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็เบิ่งเอาครับ หลายบ่หลายพี่น้อง เต็มกะคุครับ คือผมเลี้ยงนี่คือผมเลี้ยงแบบให้กินแบบเต็มที่เลยนะครับเนาะ สำหรับอาหารของหอยเชอรี่สีทองนะครับ แหนแดง กะนี่แหละครับ คือเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเนาะครับ เอาไว้ให้หอยเชอรี่สีทองกินเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาไปให้หอยเชอรี่สีทองกินนะครับเนาะ เดี๋ยวการเพาะก็คือในอ่างดิน อ่างดินก็คือใส่ดินแล้วก็เอาขี้งัวใส่เนาะครับ มันสิงามเนาะครับ สำหรับแหนแดงเนาะ เบิ่งเนี่ยครับ หนาตึบครับ มืดฟ้ามัวดินเลยครับ กะคลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิพาไปเบิ่งวิธีให้อาหารของหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ ขอขอบคุณครับ